สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service ครับ 0890653429 ครับ วันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับรถ Honda Civic FC นะครับผมตู้แอร์รั่วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูตู้แอร์ที่เราเปลี่ยน ออกจาก ในรถนะครับ ก็ชุดตู้แอร์ก็จะมีตู้แอร์นะครับผมวาล์วตู้แอร์แล้วก็กรองแอร์นะครับผม ในส่วนที่เรา ประกอบเสร็จนะครับ ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วไล่น้ำยาอยู่ครับ เราจะเป็นจะต้องเช็คโค้ดนะครับ ทุกอย่างนะครับที่ผิดปกตินะครับ แล้วทำการเคลียร์ออก ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ อุณหภูมินะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ ประกอบเสร็จแล้วก็เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนการเติมน้ำยาก็จะมีนะครับแวคคัมเติมน้ำยาแล้วก็น้ำมันคอมนะครับ แล้วก็ไล่ อุณหภูมินะครับ ตอนนี้เรา เซตอุณหภูมินะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัดต่อนะครับ ตัดต่ออยู่ประมาณ 4.5 องศานะครับ ไปดูด้านในครับ ตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จัดการ ลบโค้ดต่างๆที่ผิดปกตินะครับ แล้วก็เซต นาฬิกาด้วยนะครับ สำหรับรถ Honda Civic เนี่ยครับ FC นะครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 089 นะครับ 0653429 นะครับผม เดี๋ยวอะไรเก่านะครับ แล้วก็ คอนโซลที่เรารื้อนะครับ เราจะมีรูป ไว้ให้อยู่ในท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ